ครับก็สำหรับใครที่อยากได้บัตรทรูนะ ห้าสิบบาทนะบัตรทรูมันนี่ให้ทำตามกติกากติกาผมก็คือจะมีว่าให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนต้องกด subscribe นะครับผมแล้วก็ ใช่ หา subscribe เออผมขอ subscribe ประมาณสัก จากตอนเนี้ย ร้อยสี่สิบครับอีกช่องนึงก็สามสิบกว่า ผมขอ ถ้าเป็นช่องสามสิบกว่า sub นะ เอาให้ถึงช่องร้อย sub เลยก็ได้เอออย่างช่องร้อยสี่สิบกว่า sub เนี่ย ขอให้ถึงประมาณสองร้อยนะเท่าที่ทำได้นะ เออส่วนสามสิบกว่า sub ขอให้ถึงห้าเออหนึ่งร้อยนั่นแหละ นั่นแหละครับแล้วผมก็จะ แจกบัตรทรูอีกคลิปหน้านะฮะ ก็แค่นั้นนะพอพอถ้าเกิด sub ผมถึงขนาดนั้นแล้วผมแจกทุกคนแน่นอนนะแต่ตอนนี้ก็เอาไปก่อนนะฮะห้าสิบบาทในคลิปนะดูคลิปให้จบ ดู คลิปให้จบมาแล้วคุณจะรู้ว่ารหัสบัตรมันคืออะไร ส่วนคลิปหน้าผมจะแจกเองฮะอันนี้ห้าสิบคือค่ามัดจำ ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม fiawkuan นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ คือผมจะ คือ เคยมีคนมาจีบผมเลยทุกคน แล้ว ไม่รู้อะผมจะมาทดสอบความหล่อของผมนะฮะ ด้วยการ มาจีบคนอื่นดูนะฮะเพราะว่าผมไม่เคยจีบใครเลยนะยกเว้นตอนผมเด็กๆอ่ะเออ ก็นี่คือเฟซใหม่ของผมนะครับ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันเออ ท้ายคลิป ท้ายคลิปมี กิจกรรมแจกบัตรทรูนะฮะก็ ไปดูกันได้เลยเฮ้ยคนนี้หน้าตา โอ้หน้าตาทุเรศอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โค้งหน้ามันแบบ ไม่ดีพอนะดูชัดดิ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เลยอย่างนี้ไม่น่าได้ไม่น่าได้นะอืม หน้าตาออกแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้ อย่าดราม่านะทุกคนผมก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้นหรอกแต่มันไม่ตรงสเปคผมไงผมไม่ชอบเข้าใจไหม ใครอือไม่ชอบแล้วจะไปเอาหรอวะ ถูกต้องไหมเออ ก็ ไปกันไปต่อกันที่เฟซอื่นเลยนะ วันนี้มีเฟซอะไรบ้าง อ่า มีแต่เฟซที่เกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยวะ ดูเรื่อยๆก็กติกา การรับบัตรทรูห้าสิบบาทนะก็ ให้คุณอ่ะกดติดตามช่องผมแล้วก็กรุณาดูคลิปให้จบนะผมบอกเลย กรุณาดูคลิปให้จบนั่นเองนะฮะ อืม อะไรวะเนี่ย คนนี้ โอ้รู้สึกว่าคนนี้จะชอบหนังด้วยนะฮะ หน้าตาแต่ว่าเขาดีไหมก็ไม่รู้สิปานกลางโอ้ชอบอนิเมะด้วยนะ ชอบบาส โอ้คนนี้นี่รู้สึกว่าเขาจะชอบเกี่ยวกับกีฬาเป็นพิเศษเลยนะฮะ คนนี้ผมไม่รู้จักนะจริงๆเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่รู้จักเลย โอ้นี่เกมบาสว่ะ ก็เท่านี้นะเขาชื่อศิลพัฒน์นะ เอส อาร์ พี น่าจะเป็นนามสกุลเขานะไม่รู้ว่านามสกุลอะไรเหมือนกัน นามสกุลย่อ อันนี้คือผองเพื่อนเขานะเหล่าผองเพื่อน มันหน้าตาเขายังไม่ได้พอ เอาตรงๆนะหน้าตาเขายังไม่ได้พอ อันนี้สตอรี่ต้องดูหน้าตาจริงๆของเขาให้มันชัดๆนะฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ดิ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันว่ามันจะอวยพรอะไรพวกนี้นะ เสือกอะไรชื่อกู <laughs> อะไรวะนี่ ศิลพัฒน์ อืมคือถ้าเราจะจีบใครเนี่ยเราก็ต้องสืบประวัติดูให้มันรู้เรื่องนั่นเองนะครับผม ไม่อย่างนั้นเราจะไปจีบเขาได้ไงอะฮะเออ ต่อมาคนนี้หน้าตา ไม่ ไม่ไม่ดีพอทุเรศเกิน อุ้ยเฮียหน้าโอ้โหหน้าอย่างทุเรศเลยไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เฮีย ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็เฟซผมชื่อ fiawkuan สตรีมมิ่งนะฮะ ไปหาดูกันได้อะเออ อืมยังไม่เจอผู้หญิงเลยฮะ โอ้แบบดีกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คนเนี้ยสัตพร เผื่อเขาจะมีตัวตนอ่ะ โอ้เขาชอบอนิเมะเหมือนว่าเขาจะชอบอนิเมะโอ้ยสัตว์ก็นึกว่าหน้าจริงเขาไอ้สัตว์ โอ้ โอ้ คือถ้าผมไม่ชอบนี่ผมไม่เอานะ โอ้โห ไม่มีตัวตนฮะ เท่าที่ดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง โอเค โอ้เขาไม่มีตัวตนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูไปอีกไกลๆอีกดิ โอ้ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนโหผมไม่ชอบนะคนแบบนั้น โอ้ไม่มีตัวตนเลยอ่ะจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่มีตัวตนอ่ะต้องดูอีก เพื่อจะเจอหน้าเขาหน้า ไม่มีตัวตนแม่งไม่ได้ไม่ได้ เอเลนเยเกอร์ก็มาว่ะไอสัตว์ นี่ ตึ๊บ ตึ๊บเร็วจะเบื่อแล้วเนี่ย พลอยพลอย ไม่หน้าตาไม่ดีนะสุ่มสุ่ม สุ่มมัน ไม่รู้จะหาใคร นี่ฮะเฟซผม ผมสมัครเฟซใหม่ผมแล้วนะฮะเป็นเฟซสำหรับ ช่องผมก็ ก็เป็นเพื่อนก็ได้มาติดตามก็ได้ไม่ได้ว่ากันนะ ช่องนี้สำหรับคอมเมนต์สำหรับ stream ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์แบบเวลาเขาเห็นหน้าผมหน้าผมเด็กอะแต่ผมอายุเอาจริงๆเลยนะ สิบเจ็ดนะผมถ้าเดือนน่าจะสิบเจ็ดแล้วโอ้โหหน้าตาดีมาก โอ้โห หน้าตาก็ ก็จะว่าไปมันก็ไม่ดีนะมองดีๆแล้วแต่หน้าขาวใสเนี่ยไม่รู้ว่าหน้าจริงเขาหรือเปล่านะ เผลอเขาอาจจะ กันสิวกันอะไรพวกนี้เหมือนเขามันก็ว่าเขาจะชื่อเนยนะ แต่ก็ ไม่มีตัวตนว่ะ ดูอย่างนี้แล้วไม่มีตัวตนอ่ะ แบตเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วท่านผู้ชมโอ้ยผู้ชายไอสัตว์ผู้ชายก็ชอบอนิเมะแบบนี้เหมือนกันว่ะ ฟังเออ ดูดิคือคนที่ผมชอบจะต้องเป็นคนที่รุ่นประมาณผมนะโอ้ไม่เด็กเกินแม่ง ทันหล่อที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครวะเนี่ยไม่ไม่รู้จักเลย ไม่รู้เลยวะ ต้องเห็นหน้าเขาชัดๆอันนี้เห็นหน้าเขาไม่ชัดเห็นแต่ รูปโปรไฟล์กากๆอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ คือที่มาทำแบบนี้ไม่ใช่แล้วคนมันดังนะเออ ทำคลิปว่างๆอ๋อนี่เขาฟังเพื่อนผมเองอะ ไม่ได้ไม่ได้เราจะมาจีบเขาฟังไม่ได้นะอย่างผมไม่ชอบอยู่แล้วคนแบบ หน้าตาบ้านๆแบบนี้ผมไม่ชอบมาผมไม่ชอบ แล้วคนที่หน้าตาแบบ นะบรรยายไม่ถูกเฮ้ยนี่มันเพื่อนเรานี่หว่า พีพันวันเพนอ๋อตอง ไม่ไม่ไม่เราจะไม่เอาใครทั้งนั้นที่เกี่ยวกับเรา อันนี้ แฟนผมแฟนเก่าผมนี่หว่า ทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาแบบนี้วะเนี่ยไม่คิดเลยว่าเขาจะหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดนี้ โอ้โหอ้วนด้วยเปลี่ยนไปเยอะมากเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนเขาเป็นคนน่ารักนะผมแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นคนอะไรก็ไม่รู้แล้วเออนะ ไม่รู้ว่าเขาจะยังคบกับผมหรือเปล่าเพราะมันไม่ไม่หือให้ไม่อืออะไรสักอย่างเลยก็ เออเอาเป็นว่าเราทำคลิปนี้ได้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเขาคบกับเราหรือเปล่าเขาไม่พูดไม่จาอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ มันไร้สาระมั้งผมก็ไม่เข้าใจ แต่ผมจีบได้นะแต่เขา เขาไม่พูดเขาเรียกว่าเหมือนคนเขินนะเออ ไม่รู้เหมือนกันว่ะเขาอาจจะไม่เอาเราก็ได้นะ เออเอาเป็นว่าเราทำคลิปนี้ได้ก็แล้วกัน นี่ใครวะเนี่ยหน้าตา คนที่อายุรุ่นรุ่นเรานะ อันนี้แก่ปะวะ โอ้ แก่แล้วโอ้แก่แก่ไม่ได้ไม่ได้ โอ้มีแต่หน้าตาไม่ดีแต่แต่แต่ หาเลิศเลอ perfect ไม่ได้หรือไงนี่ อะไรวะเนี่ย นะ มีหน้าดีๆให้กูบ้างไหม หน้าดีๆไม่ให้กูบ้างไหม มะเขือผัดไข่อะไรวะ อะ ติ่งเกาหลีเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมีความเป็นติ่งเกาหลีแต่ว่า ก็ดูไม่มีตัวตนเนี่ยโอ้แม่งไม่มีตัวตนหาเหี้ยอะไรเลยกูไม่เอาไอ้สัส เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงยังไม่รู้เลย ไอซ์ไอซ์โอ้เป็นคนที่ เกี่ยวกับโรงเรียนผมอยู่นะเนี่ยโอ้เขาชอบไบวินนะมีไบวินด้วยเย็ดโดเย็ดเค โอ้แน่นอนเกี่ยวกับวังตาล อยู่ประมาณรุ่นผมเนี่ยแหละมหนึ่งมสองมสามประมาณนั้น โอ้ชอบไบวินนะเนี่ย ดูเหมือนว่าผมต้องทำตัวแบบไบวินบ้างแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ผมโอ้มันทำตัวยากว่ะทำแบบไบวินอะ ตรงผมมันก็ไม่ได้ยาวทำไม่ได้ อือหือชอบไบวินไอสัตว์กูเลยยังเกลียดอย่าดราม่านะทุกคนอย่าดราม่าย้ำอีกครั้งอย่าดราม่า อันนี้มันอยู่ที่นิสัยผมเว้ยผมไม่ได้ไปว่าใครแล้วกันคือผมไม่ชอบอ่ะเข้าใจป่ะผมไม่ชอบคนหล่อ ใครที่หล่อไม่เข้าตาผมอะผมไม่ชอบทั้งนั้นแหละ ยกเว้นว่ามันจะหล่อเกินแบบหล่อโคตรอ่ะเออผมจะว่ามันหล่อ ก็เป็นว่าผมรู้สึกว่าเขาไม่มีตัวตนแล้วกันนะเพราะเขาชอบแต่ไบวินไม่เห็นรูปเขาจริงๆเลย เนี่ยวะชัยชนะ น่าจะเป็นผู้ชายกูว่าแล้วเป็นผู้ชายไอ้สัส นัดโอ้นี่ชมพู่เพื่อนผมเอง เพื่อนเก่าผมเมื่อ สมัย นานมาแล้วโคตรนานตอนนี้ก็ยังเจอกันอยู่ อยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยแหละตอนเนี้ยแต่ว่า ไม่ได้คุยกันนะ ฟีโน่น่าจะเป็นผู้ชายนะตอนที่ดูโอ้แน่นอนผู้ชาย โอ้โห ผมม่วงไอ้สัตว์มึงย้อมหรือว่ามึงตัดต่อเนี่ยฮะ ทำไมมันโอ้โหเท่เถอะวะฮะ เฟี้ยวจริงๆ หน้าตาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ ดูหน้าตาจะเดี๋ยวมีความติ่งเกาหลีนะฮะ ติ่งเกาหลีอุ้ยหน้าตาดีปะวะดูชัดๆก่อน เปลี่ยนอีกละ หน้าตาไม่ดีหรอกเท่าที่ดู อันนี้โอ้โหญี่ปุ่นล้วนเลยแต่ไม่มีตัวตนไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้จักเขาเราจะไปคบกับเขาได้ไงไม่ได้ไม่ได้เราจะไปจีบเขาไม่ได้นะ เอออันนี้มีตัวตนเปล่าวะโอ้โหไอสัตว์โผล่มามันก็โอ้ยเฮียโผล่มาแล้ว ไม่มีตัวตนเฮียอะไรเลย ก็ระเบื่อจริงๆใครวะเนี่ย โอ้โหอันนี้โคตรไม่มีตัวตนเลยไม่ ติดอันนี้ไม่ขนาดนี้กูจีบมึงไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย มันติดเกินไป ผมไม่ได้ติดขนาดนั้นไง มุก อันนี้ อืมจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็นะรหัสบัตร สี่ศูนย์สอง แปดเก้าหกหนึ่งแปดสามสองสองเจ็ดห้าสามโอเค